เดี๋ยวจะเปล่าจับก่อนเขาจะถือมือถือกล่อง
ให้เพิ่งเบิ่งเพิ่งเพิ่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหั่น
เออไม่เคยจับกลางนี้มันก็บ่บังกล่อง
ถ่ายแล้วเด้อที
เดี๋ยวเอา
แบบแบบ ไปเฮ็ดดูนี่
แม่แหม่มใกล้ๆแม่นะ
เอาน้ำลายเลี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 ยลองเบิ่งเลยเด้อเพื่อ
โอ้ อธิอธิษฐานก่อนยังบ่ค่ะปู่จะได้
อธิษฐานแล้วอยู่ใส่หัวเลย
โอ้มันดู
อ่ะเลือด
ถ่ายแล้ว
ไม่ใช่เลย
จะถ่ายไว้เบิ่งก่อน
อ้าว ยายพรเรายังเคยอยู่เลย
เป่าให้มันแดงเด้อแม่แหม่ม แม่มันมันมันเออ
เดี๋ยวย่างนั่งกัน ปอมันแดงๆรู้มันดับผม
ของแม่แหม่มบ่ดับแล้วบ่
ดับแล้วได้อพี่น้องเด้อ แต่ก่อนอื่นเฮา
แดงแล้วค่ะ
เอารวดปานนั้นมาจ้ะ
มองบ่ยังไปเบิ่งดูเขาติดงามบ่ แม่เบิ่งแล้วมื้อเช้านี่ กำลังเฮ็ดของใหญ่สิแล้วค่ะ
ตอนเราเรียกอะไรสินะ
เออเรียกอย่างเช่นอะไรคือเบิ่งดู
เออ ท่านได้ดับ
สุดยอดค่ะ
เอาให้มันดับ
ท่านได้ดับ
เอาให้มันดับบ่
เออเป่า
สุดยอด
เรียกเป่าอ่อนมันแดงๆนะ
เป่าออก
เขาสิหาว่าเรียกบ่ถือด้วย
เออ
แดงค่ะแดงของแท้ค่ะของแท้ค่ะ
นำบ่หน่อย
โอ้แดงของแท้ค่ะโอ้ย
ตอนเดียวก็ตอนเลี้ยวบ่คือกันนะ
เอาแดงของแท้เด้อค่ะเด้อ
เอาเอาเอา ลูกไก่ครูบาอาจารย์ เป็นไงเป็นไงช่วงนี้
เป็นจังไดค่ะ
ไม่ร้อนค่ะ
เอา
สุดยอดค่ะสา
สาธุ
สาธุสาธุ
กินไฟได้
ค่ะแม่หมอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะแม่หมอคะก็ขออนุญาตบาดคำรบกวนเนาะค่ะมื้อนี้อีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่า แหม่มพาโชคเพิ่นเห็น เอฟ ซี นะคะคอมเมนต์มาว่าแม่หมอคือแม่นแท้จังซั่นจังซี่นะปานเพิ่นไปอยู่เรือนนำเพิ่นเด้เดี๋ยวนี้ค่ะแม่หมอ
จ้า
ทางแหม่มพาโชคนี่ก็อดบ่ล้นทนบ่ได้เท่าไปก็ต้อง ขอเบิ่งนำแหน่นะว่าซั่นเด้เพิ่นว่าก็เลยได้พาเพิ่นมาหาแม่หมอค่ะจั่งใดก็มื้อนี้ก็ขออนุญาตถ่ายลง
จ้า
YouTube เด้อเด้อค่ะ
ได้ค่ะได้ได้ได้เลย
ค่ะจั่งใดก็จะฟ้องกันทีหลังเด้อแม่หมอเด้ออนุญาต
โอ้ก็บ่ล่ะจ้ะเราก็เบิ่งเราก็ใช้วิจารณญาณในการเบิ่งนี่ล่ะการรับชมรับฟังตามปกตินี่ล่ะค่ะมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แบบนี้น่ะค่ะ
ค่ะ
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 โอ้มื้อนี้สิได้เปิดโชคเปิดบารมีให้แหม่มพาโชคแหม่มพารวย
ค่ะ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
ตั่วนี่เอาสาธุสาธุสาธุ
อืม
เอา
ได้ยินข่าวอั่นมาจากทางช่อง YouTube ของพรพารวยนี่ล่ะว่าแม่นป่านจับว่างว่าซั่นค่ะแม่หมอ
จ้าอันลูกค้าเพิ่นอันนี้เพิ่นก็ว่าคักอยู่แล้วก็คอยแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาอิหยังได้หลายอย่างจั่งซี้นะคะเอ้าเราก็ลองเบิ่งมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่นบ่
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
ล่ะเอ้าทางใดก็รบกวนจับขันให้แหน่จ้ะท่องนะ
ค่ะ
นี่คันเด้อ
โมสามจบเปิดโชคเปิดดวงเปิดบารมีนำไผ
ค่ะ ค่ะสา
ค่ะนี่เด้อ
พญานาคเด้อจ้ะ
ค่ะ
ค่ะนี่ก็สิเป็น พิธีกรรมพิธีการเนาะค่ะ ทุกอย่างแดงค่ะพี่น้องก็ก็สิมีเขียวแต่กล้วยเนาะค่ะพี่น้อง
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุค่ะ
สาธุค่ะ มื้อนี้ขอเปิดดวงเปิดบารมีกับไพ่พญานาคให้แหม่มพาโชคเด้อค่ะเด้อสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิขอเบิ่งพื้นฐานดวงเรานี่ล่ะว่าเป็นจั่งใดในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ สา ค่ะ ค่ะ
ถ้า
อ่า
ถ้าแม่นบ่แม่นจั่งใดแหม่มพาโชคบ่ต้องเกรงใจเด้อค่ะ เพราะว่าก็ให้ให้เอาตามความจริงเข้าไปเพราะว่าช่องมักความจริง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ได้จ้ะได้
อ่าค่ะ
อ่า เดี๋ยว
แม่หมอเพิ่นก็
ขอเปิดพื้นฐานดวงก่อนว่าเป็นจั่งใดแหน่
อนุญาตให้แล้วล่ะ
เป็นใดเดินทางมาแต่ไกลเลยบ่คะนี่
ค่ะมาจากอำเภอเพิ่นอำเภอเพ็ญพู้นล่ะค่ะแม่หมอเว้าผิดเว้าถูก
บ่ ป๊าด
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น แม่หมอ
มื้อนั้นลูกค้าก็เดินทางมาจากสกล แต่หากแม่หมอก็ไปนครพนม
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้อยู่เบิ่งเพิ่นซ้ำ ถ้าเพิ่นได้มีโอกาสเบิ่งก็ขอโทษขออภัยหลายหลายเด้อแม่หมอก็ภารกิจหลายคือกัน เอ้า
อืม
เคยเล่นไพ่บ่ล่ะ สับตามสมมาพาควร
บ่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 เคยแม่หมอแต่ว่าก็เอาซับจักเทื่อค่ะแม่หมอ
อ่า เอาตามสะดวกเราค่ะ
ค่ะ
เก้าเทื่อก็ได้
ค่ะบัดนี้เราสิโฟกัสที่ไพ่พญานาคเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ตอนนี้คันสิถ่ายแม่หมอบ่ผัดสิบ่เห็นไพ่
ตัดมือซ้ายค่ะ
มือซ้าย
อันนี้เด้อค่ะ ค่ะที่ส
ปกติดวงเรานี่สิเป็นดวงเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่
ค่ะ
ความเจริญมั่งคั่งเดะ คนที่เกิดเดือนแปดนี่เดือนสิงหานี่ค่ะ
อ๋อสาธุสาธุค่ะสาธุค่ะ
เป็นคนที่คิดหยังส่วนมากจะประสบความสำเร็จ และเป็นคนที่มุ่งมั่นที่สิ สิเฮ็ดนะคะ
ค่ะ
เอ้า จับมาให้แม่หมอแหน่เก้าใบ
เก้าใบ
จ้า
ข้างใดก็ได้บ่คะหรือจั่งใด
คน จ้าข้างใดก็ได้
เอาข้างถนัดดีกว่าเนาะมันทรงเป็นเป็นสีขัดๆจั่งใด
จ้า จ้าได้ค่ะ
สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าค่ะ
จ้ะ วันนี้เราสิมาเบิ่งพื้นฐานดวงว่าตอนนี้เราสิมีโชคมีลาภเข้ามาบ่ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นอันใด
ค่ะ
อ๊าด คันสิท้วงก็สิว่าท้วง ตอนนี้คือเป็นนิ่งนิ่งเนาะ แม่นอยู่บ่คะ
นิ่งแนวไหนคะหมอ
นิ่งในที่นี้หมายถึงว่า
ค่ะ
แบบว่ามันคือบ่ทันได้มีอิหยังที่แบบว่าเราสิไปหน้ามาหลัง ถ้ายังนิ่งกับการที่เราเฮ็ดการเฮ็ดงานเราอยู่แม่นบ่คะ
ค่ะ
ยังนิ่งอยู่แม่นบ่ตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราเบิ่งถัดไปก่อน ฮ้วย เฮ็ดจั่งใดนี่ สมมุติมันสิถูกรางวัลที่หนึ่งพู้นบ่น้
โอ
ว้
อบัดนี้เนาะ
๊ย สาธุ
าย
เพราะ
เจ้า
ค่ะ
ว่าไพ่
เจ้าซื้อตัวใด
<chuckles>
ไพ่การเงินขึ้นนาคพิภพนะคะ ไพ่การเงินตัวนี้
เดี๋ยวนะคะพี่น้อง
ถ้าสมมุติว่าแม่นคนที่ซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อหยังซี้ ส่วนมากจะถูก จะถูกหวยเด้อค่ะนี่ สิถูกลอตเตอรี่เรานี่นะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าการเงินเรานี่หมายถึงว่ากำลังจะเจริญก้าวหน้า หรือว่าถ้าแม่นคนเฮ็ดธุรกิจนี่กำลังสิขยายสาขาเดะนี่
ค่ะ
กำลังสิบูมเดะค่ะนี่ตอนนี้
อืมค่ะ
ตอนนี้ไพ่การเงินมาค่อนข้างที่จะแรงอยู่
ค่ะ
สงสัยจะได้รับลาภก้อนโต
อืม
โอ้ บ่แม่นสิถูกรางวัลที่หนึ่งคือแม่หมอว่าบ่น้อบาดนี้เนาะ
อืม
ยังว่าเอาถูกก็อย่าลืมแม่หมอเด้อ
สาธุค่ะ
ส่วนการงานนี่เป็นคนคิดหลายแหน่เนาะ แต่ว่าก็ไปแบบชิลชิลได้อยู่
ค่ะ
แต่ว่าอย่าพยายามแบบว่า
ค่ะ
รู้เดะนี่ แม่หมอรู้ว่าเจ้านี่อยากให้มันได้ตามใจเจ้า แต่มันบ่ได้ตอนนี้แม่นอยู่บ่คะการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่น
การงานนี่คือสบายสบาย แต่ว่ามันหั้กบ่ได้ดั่งใจเราเลยตอนเนี้ย
ค่ะ
มันจะติดขัดแหน่อยู่อย่ามันต้องปล่อยระยะเวลามันแหน่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันขึ้นแบบว่าเจ้านี่ตั้งใจเฮ็ดการเฮ็ดงาน แต่ว่ามันคือบ่ได้สมกับที่เจ้าของเฮ็ด
ค่ะ
ตอนนี้แม่นอยู่บ่คะ
แม่นค่ะ
เออ เอา เอาอดเอาไปก่อนจักหน่อย ส่วนความรักบ่ต้องไปเว้าถึงมันดอก ก็บ่มีอิหยังมากมายดอก
ค่ะ
มันเป็นคู่เป็นหยังกันแล้ว
ค่ะ
<laughs> เราอายุหลายแล้วก็บ่ต้องได้เบิ่งตัวนี้ดอกเนาะ
ค่ะ
ส่วนด้านสุขภาพนี่บ่มีหยังล่ะ เป็นคนคิดหลาย
ค่ะ
แม่นอยู่บ่คะ
ค่ะ
สิมีอาการปวดหัวแหน่
ค่ะ
ก็บ่มีอิหยังหลายนะคะ ไม่มีอะไรมากมาย ก็คือพื้นฐานรวมตอนนี้ว่า เออ อยาก อยากจะนิ่งอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้ ก็ต้องบืนไปนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าการเงินหนูยอมรับเลยว่าตอนนี้กำลังสิมีโชคการเงินเข้ามาก้อนใหญ่ด้วย เพราะว่าไพ่สองใบนี้บ่ธรรมดาเดะค่ะ ถ้าอยู่กับ
อืม
การเงินเรานี่หมายถึงจั่งใดคุณก็สิมีโชคมีลาภเข้ามา
อืม อืม
จ้ะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วบัดตานี้อยากถามหยังเฉพาะเจาะจงบ่
ถามนี่แหละถามว่าโชคเราสิมาทางด้านใดหรือว่าเราสิ
อ่า เดี๋ยวเราถามเบิ่งว่าเราสิได้โชคมาจากทางใดเนาะ
ได้
ค่ะ ค่ะ
อะ
จัก จักเทื่อคะแม่หมอ
แล้วแต่สะดวกค่ะ เอาตามสมควรเราหั้นแหละ โอ้ การเงินเราได้ใบใหญ่คักอยู่เดะนี่
อืมแสดงว่าสิโชคอยู่ซั้น
จ้ะ ตัดเลยค่ะ งวดก่อนเด้ พรพารวยมาก็บอกว่าเลขรถเด้อ
ค่ะ
ทั้งสามตัวแต่เพิ่นก็บ่ตัดเอา
อืม
บักสามมันมาขวางแม่หมอคนซื้อเดะนี่
อ่า จับมาสามใบค่ะ
คันบักสามบ่มาขวางนี่สามตัวแตกเลย
หนึ่ง
ทะเบียนรถจักมันเฮ็ดมาหยังสี่ตัวดอกเนาะแม่หมอเนาะคันเฮ็ดมาสามตัวสิ
สอง สาม
ยังวะ
ได้อยู่
บัดตานี้เด้อ เจ้านี่สิมีโชคนำเลขที่บ้านหรือที่อยู่อาศัย
อืม ค่ะ
จ้ะ เลขที่บ้านกับที่อยู่อาศัย เจ้านี่เป็นคนที่แบบว่ามีความมานะในตัวเจ้าของค่อนข้างสูงนะเป็นคนที่แบบบ่ได้ต้องเฮ็ดให้มันได้อะ
ค่ะ
ไพ่ขึ้นมาคือหญิงแกร่งนะคะแต่ว่าโชคนี่สิได้มานำบ้านเด้อ
ค่ะ อืม ค่ะ
เบิ่งเลขที่บ้านไว้แหน่งวดนี้ ถ้าเกิดว่าอันใดก็ค่อยห้อยท้ายให้เพิ่นแหน่เด้อเลขที่บ้านของอัน
อืม ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแหม่มพาโชค
แหม่มพาโชคแล้วเนาะ
ค่ะค่ะ
นี่เด้อจ้า ลองห้อยเลขที่บ้านให้เพิ่นแหน่ เทื่อเกิดมันเข้า
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้นะมันบ่งบอกว่า
อืม
บ้าน
ค่ะ
หรือว่าอ่าที่อยู่อาศัยจะให้ทรัพย์
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าบางทีเขาถามกันว่าโชคจะมานำทางใดนะคะ
ค่ะ
โอเคบ่คะนี่เด้อ
ค่ะค่ะ
มันขึ้น ลองเบิ่งเทื่องวดนี้เราได้โชคได้ลาภนำกัน
เลข ค่ะ ค่ะ
จ้ะ อ๋อ มีหยังถามอีกบ่
สิมีโชคมีลาภกับ
แล้วก็อันเงินเขาโกงไปสิได้คืนบ่
อ๋อ ค่ะ
อืม
อ๋อ
อืม
แสดงว่าเคยมีลูกหนี้ว่าซั่นเถาะเนาะเอาสับเบิ่งแล้วคิดหน้าของผู้นั้นไว้นะคะ
ค่ะ
คิดหน้าผู้ที่เอา
สับก่อนจ้ะ
ที่โกงเราไป
คิดถึงหน้าคนที่เขาเอาเงินเราไป ถามเขาว่าเราสิได้ทรัพย์กลับคืนมาบ่นะคะ จ้ะตัดจ้า
ตัดบ่คะ
แต่ชีวิตเป็นเหมือนชิลๆนะ สบายๆ บางคนจับขึ้นมานี่โอ้หนักใจมากเลย
ค่ะ จักใบคะแม่หมอสามใบ
สามใบจ้า
สอง สาม ค่ะ
อ้าว เห็นบ่ถ้าถ้าคนมีสายญาณทางพญานาค ตอนเนี้ยยามคนมาเบิ่งหรือหยังจั่งซี้ทุกคนน่ะ จะมีอันนี้ขึ้นมาเลยเดะ ช่วงกรกฎาเป็นต้นไป
ค่ะ ค่ะ
คนที่เอาไปนะเขามีความคิดหรือจิตใต้สำนึกหนูบอกเลยนะคะตามเป็นไพ่นี่
ค่ะ
เขามีความรู้สึกว่าเขาก็อยากจะคืนนู่นนี่นั่นอยู่แต่เขายังหาบ่ได้
อืม
แต่ว่าเจ้าจะได้คืนบางส่วนเนี่ย
อ๋อค่ะ
ช่วงเข้าพรรษาเด้อ
อืม ค่ะ
ถ้าไปเจรจาเจ้าก็อาจสิได้ช่วงเข้าพรรษานี่ แต่ว่าให้ได้ตามที่ศักยภาพเขานะคะ
ค่ะ
ถามว่าจะได้คืนเบิดบ่น่ะยังนะคะ แต่ว่าเขาน่ะคิดคิดมีใจที่จะคืนตลอดเลยนะคะ
อืมค่ะ
หนูขออีกใบหนึ่งแหน่ค่ะ
ค่ะ ใบหนึ่ง ค่ะ
อืม เอาได้อยู่ดอก ได้กลับคืนมา แต่ใช้ระยะเวลาแหน่หน่อยหนึ่ง แต่ว่าช่วงเข้าพรรษาถ้าไปเจรจาได้ก็ไปเจรจานะคะ
อืม
เพราะว่าเขาจะมีคืนมาบางส่วนอยู่
อืม ค่ะ
เขาก็มีความคิดของเขาอยู่
ค่ะ
เพราะว่าถ้าบางคนนี่ถ้าจะบ่คืนนี่ เป็นไพ่หยุดนิ่งเลยนะคะ จั่งใดก็บ่ได้คืน
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
อืม
อ๋อมีหยังถามอีกบ่จ้า
ถามเกี่ยวกับช่องแหม่มพาโชคนี่ล่ะสิสิ
จ้าจ้า
สิสิ
สิปังบ่
ค่ะ ค่ะ สิ สิปังสิ
จ้าจ้า เอา
สิ
ตั้งจิตอธิษฐานถึงช่องเฮาไว้ว่าจั่งใดก็ขอเปิดดวงเปิดบารมีกับไพ่พญานาคนี่ล่ะ
ค่ะ
ย่าพนภาสีเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นจะเปิดดวงให้เฮาบ่หรือเฮ็ดจั่งใดหรือมีวิธีการแก้จั่งใด
ค่ะ
ตัดเลยค่ะ อ่าจับมาให้หนูสามใบอ๋อเป็นไดแหม่มพาโชคนี่
ค่ะ เป็นตา คนติดตามปังบ่ค่ะ เป็นตานี่บ่ค่ะ
เบิ่งดูไพ่สามตัวนี้มันบ่ธรรมดาเลยนะคะ เนี่ยไพ่สามตัวนี้ ถ้าบ่ปังให้กลับคืนมาหาแม่หมอได้เลยเด้อว่าแม่หมอเว้าผิด
ค่ะ
รับรองว่าเจ้าปังแท้
ค่ะ
เพราะว่าไพ่สามตัวนี้ไพ่ตัวนี้หมายถึงหมายถึงธุรกิจเนี่ยกำลังเจริญเจริญก้าวหน้าไปในทางที่ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้พญานาคทรัพย์เต็มเลยเห็นบ่นี่ข้างใต้นี่จ้ะ
ค่ะ
อืม
ได้เลยแต่หมายถึงว่า แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลานิดนึง
อืม
นะคะ
อืม
จั่งใดก็ได้
ค่ะ
ปังแน่นอนค่ะโอ้ยไพ่ออกมาจ้ะไพ่ออกมาคักขนาดเลยจ้ะจ้ะเพราะว่าหยังอยู่นี่ถ้าเพิ่นถามเกี่ยวกับพวกนี้เกี่ยวกับโชคกับลาภถ้าผู้ใดได้นาคอุดมทรัพย์จั่งซี้สิหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองของสิ่งที่
ค่ะ โอ้สาธุค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
เราถามเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
ดวงเจ้านี่ยอมรับนะคะว่าเปิดบางคนนี่หนูบ่เปิดหนูต้องได้ให้เฮ็ดเวียกก่อนเดะนี่จั่งสิเปิดเปิดดวงได้
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าคือว่าล่ะ ทุกอย่างมันก็เป็นความเชื่อเนาะ
ค่ะ
อืมความเชื่อส่วนบุคคล
อ๋อแต่ว่า จ้ะความเชื่อส่วนบุคคลอ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
สิถามหยังอีกบ่แต่ว่าชีวิตเจ้าเรียบเรียบง่ายๆอะบ่มีอิหยังขัดขวางอิหยังหลายบางคนนี่ก็สิขึ้นมาเลยเดะว่าเจ้าติดนู่นนี่นั่นต้องไปแก้แต่เจ้าบ่เลยแสดงว่าประมาณว่าเข้าพรรษาเป็นต้นไปชีวิตต้องดีขึ้นแน่นอนเลยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
โอ้ยให้เฮงๆปังๆเด้อ
สาธุสาธุค่ะสาธุค่ะ
แหม่มพาโชคพรพารวยสุพารวยมื้อนี้
ค่ะ
ค่ะพร Channel ค่ะอีกช่อง
จ้ะพร Channel บ่อีกช่องหนึ่งลี้ลับบ่
ค่ะ ค่ะฝากฝากนำเด้อค่ะแม่หมอเด้อจั่งใดก็ได้
จ้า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 
ค่ะค่ะบัดนี้ก็สิท้ายนี้ก็สิบ่พลาดที่สิขอแนวทางดีๆจากแม่หมอเด้อเด้อค่ะ
ค่ะมีหยัง จ้าได้เลยได้เลยเพราะว่างวดเมื่อกี้นี่ก็บ่แม่นว่าอันนี้ดอกมันก็ไปตัวหนึ่งเนาะเฮาเลขก็มีหลุดมีหยังแหน่หั้นล่ะมันก็ตามธรรมชาติเนาะ
อ๋อ ค่ะมันธรรมดา ค่ะ
อันอย่าลืมเด้อค่ะ อันแหม่มพาโชคเขียนเลขที่บ้านให้
ค่ะ โอ้ค่ะ
อืม
เอฟ ซี เพิ่นนำแหน่
บ้านเลขที่บ้านหยังนี่แหม่มพาโชค
บ้านเลขที่ สามแปด ค่ะ
โอ้สามแปด
เพราะว่าเพิ่นขึ้นมาว่าโชคเกี่ยวกับเลขที่บ้าน
ว้ายมักสามเจ็ดสิไปบ่สามแปดสิว่าไปอีกเนาะบัดนี้เนาะ
ซื้อขึ้นซื้อลงแหน่ตั่ว
ค่ะ
โอ้
ล่ะก็ธรรมดานั่นล่ะ
เอาเอานี่เด้อค่ะพี่หมอค่ะอันนี้ขออนุญาตนะคะแม่หมอเด้อค่ะ
จ้า
ค่ะค่ะนี่ก็สิเป็น
อ๋อวางไว้นำแหน่ให้เป็นเฮงๆ
ค่ะ อืมค่ะอันนี้เด้อค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางดีๆเด็ดๆเนาะค่ะของแม่หมอไพ่พญานาคเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะฝากต้อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องเด้อตัวเลขทุกตัวเขาได้รุดได้เนาะค่ะเพราะว่าทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเนาะค่ะขออนุญาตบาดคำแม่หมอเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวดีตัวเด็ดของเพิ่นก็สิมีสี่เก้าห้าศูนย์เจ็ดแปดถ้าผู้ใดมักเมื่อยมักแลนก็อย่าลืม วิ่งศูนย์ค่ะพี่น้อง ส่วนเลขที่บ้านแหม่มพาโชคสามแปดค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าโตแอดมักนี่สิมักสามเจ็ดแต่ว่ามันสามแปดมันก็เป็นไปได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวมันก็เป็นไปได้คู่อย่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ แต่ว่าก็อยากให้มีโชคมีชัยมีโชคมีหมานนำกันเนาะค่ะก็ได้นำเสนอฝากตอนเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้แอดก็สิขอบคุณแม่หมอเนาะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกช่องเลย
ค่ะค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
เด้อจ้ะให้
ขอบคุณ
ะขอบคุณ
เฮงๆปังๆทุกช่องนะคะ
ค่ะ
สาธุ
สาธุค่
สาธุ
สาธุ
ะ
ค่ะ
ค่ะ